สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว FIGURERISESTANDARD Amplify Batman ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกในช่วงของเดือน 12 เดือนนี้พร้อมกับตัวของ Omegamon X ซึ่งบอกเลยว่าตัวของ batman เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่น่าตกใจแล้วก็น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นอะไรที่ดูใหม่มากสำหรับตอนนี้ เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยลุงบันเนี่ยก็ได้นำตัวของลาย DC มาผนวกกับลาย FIGURERISESTANDARD ที่ลุงบันเนี่ยกำลังเรียกได้ว่าขยายตัวของลายเนี่ยให้มันดูกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะที่ผมมองว่าน่าสนใจมากสำหรับใครที่เป็นแฟนของซีรีส์ batman หรือว่าซีรีส์ DC เนี่ยไม่ควรพลาดเลยกับตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเกี่ยวกับตัวของโมเดลตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะเกริ่นๆเกี่ยวกับตัวโมเดลนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวโมเดลกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูในส่วนของตัวโมเดลกันเลยว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหน้าตายังไงนะครับกับตัวของ Batman Amplify นะครับและนี่คือหน้าตาของ Batman Amplify เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของการประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นการประกอบเหมือนกับพวก HG ทั่วไป เช่น ประกบซ้ายประกบขวา ประกบหน้าประกบหลัง แล้วก็มีการซ้อนทับชิ้นส่วนเพื่อเพิ่ม detail นิดนึง แล้วก็มี C-clip บ้างบางส่วน แต่ก็ถือว่า C-clip เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงไม่ได้อ่อนง่ายนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของการประกอบ ซึ่งในส่วนของตัวโมเดลเนี่ยเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจากหน้าตาหรือว่าองค์ประกอบโดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหมือนการนำ batman ที่มาจากในส่วนของเกมอย่าง Arkham Knight แล้วก็จากภาพยนตร์ 2 เวอร์ชันอย่างตัวของโนแลนแล้วก็ตัวของ Zack Snyder เนี่ยมารวมกันเป็นตัวนี้ คือเรียกได้ว่าเป็นการตัด batman เวอร์ชันการ์ตูนและเวอร์ชัน comic ออกไปให้หมดเลย ให้เราเนี่ยไม่ได้นึกถึงเวอร์ชันนั้นๆเลยนะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะที่เท่มากสำหรับตัวของ batman ตัวนี้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ถูกใจมากกับ batman เวอร์ชันนี้ แต่ข้อเสียของเจ้าตัวนี้เนี่ยจากที่ผมประกอบมา มันไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบโดยรวมของมันนะ ผมว่าข้อเสียหลักๆ คือใบหน้าของตัว batman เนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดที่เล็กไป หัวเล็กกว่าตัวตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่หัวเนี่ยเล็กไปเลยทำให้บางส่วนเนี่ยมันดูยังไม่สมส่วนมากเท่าไหร่ แต่พอมารวมกันแล้วก็โอเคไม่ได้แย่นะครับ โอเค ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่ให้มากับตัว batman แล้วก็ลูกเล่นต่างๆเกี่ยวกับตัวของ batman กันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของของแถมที่ให้มากับตัว batman ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชิ้น คือจะมีในส่วนของผ้าคลุมแบตเตอร์แรงแล้วก็มือจับแบตเตอร์แรงทั้งหมดด้วยกัน 3 ชิ้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าของแถมของตัว batman เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย เพราะว่ามันไม่มีพวกของอาวุธปืน หรืออาวุธหลักๆ ที่เป็นอุปกรณ์สำคัญของ batman เนี่ยตัวนี้ไม่มีมาให้เลยนะฮะก็มีมาแค่ในส่วนของแบตเตอร์แรงเท่านั้น ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดูน้อยนะดู drop ไปเลยจากตัวที่ผมแบบคาดหวังมากนะจากตัว batman ตอนแรกผมคาดหวังว่าจะได้มีพวกอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากกว่านี้ แต่ที่ไหนได้ไม่มีนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่ในส่วนของพวกของแถมนะ แต่ในส่วนของลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูในแต่ละส่วนกัน ก็ batman เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ลูกเล่นนะครับ คือลูกเล่นแรกเนี่ยก็คือตัวของแบตเตอร์แรงสามารถที่จะถอดจากหน้าอกของตัวโมเดลได้นะนี่นะครับ มาเสียบเข้าที่ส่วนของมือเพื่อทำเป็นรูปแบบการจับแบตเตอร์แรงซึ่งก็จะทำได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นลูกเล่นที่ 1 แล้วก็ ในส่วนของลูกเล่นที่2เนี่ย ก็คือมันจะไปอยู่ที่ผ้าคลุมทั้ง3และ2เลยนะ ลูกเล่นที่2เนี่ยคือการที่เราเนี่ยสามารถเอาไอ้ปีกเนี่ยออกมาได้ อันเนี้ยปีกอันเนี้ยอันยาวตัวเนี้ยแล้วก็ กางด้านจับออกมาให้มันกลายเป็นในส่วนของโล่ของตัว batman แล้วก็เอาไปให้ batman ถือ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยเราจะเป็นต้องถอด ชิ้นเกาะตรงนี้ออกก่อน พอถอดออกแล้วเนี่ยมันจะมีเดือยข้างในตรงนี้ซึ่งเป็น ช่องให้เราเอาตัวของโล่เนี่ยเข้าไปติดตั้งให้กับตัว batman ได้เลย นะฮะก็ นี่คือลูกเล่นที่2ของตัว batman นะครับ ในส่วนของลูกเล่นสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็น่าจะเดาออกนะฮะก็คือการกางปีกนะครับผมหรือกางผ้าคลุมเนี่ยให้เป็น ปีกค้างคาว นะครับ ซึ่งการกางเนี่ยก็กางได้ง่ายๆประมาณนี้คือกางแผ่นที่3แผ่นที่2ออกมาลักษณะประมาณนี้ จากนั้นเนี่ย เอาปลายของแผ่นที่1แผ่นที่2ตรงนี้ฮะ เกี่ยวเข้ากับเดือยตรงนี้ แล้วก็เอาปลายของแผ่นที่3มาเกี่ยวกับแผ่นที่2นะครับก็จะได้ปีกค้างคาวลักษณะนี้ซึ่งก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง อันเนี้ยจะเป็นลูกเล่นที่3เป็นลูกเล่นหลักของตัว batman คือการกางผ้าคลุมออกมาเป็นปีกค้างคาวซึ่งพอกางแล้วเนี่ยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ batman นะหรือผ้าคลุม batman ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นแล้วก็ของแถมทั้งหมดของตัว batman ซึ่งบอกได้เลยว่าลูกเล่นเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าการกางปีกการเอาผ้าคลุมเนี่ยมาเป็นโล่เนี่ยมันรู้สึกส่วนตัวนะผมมองว่ามันแปลกเพราะว่า batman เนี่ยยังไม่เคยเอาผ้าคลุมเนี่ยหรือว่ารูปแบบผ้าคลุมที่เป็นผ้าเนี่ยมาเป็นโล่กันกระสุนอะไรได้เลยแต่ตัวเนี้ยมันสามารถหยิบมาเป็นโล่ได้ซึ่งผมมองว่ามันดูแปลกดูใหม่นะฮะก็เลยดูน่าสนใจดีแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือไอ้ผ้าคลุมข้างหลังเนี่ยที่กางเป็นปีกค้างคาวได้เนี่ยก็กางได้ออกมาสวยแล้วก็ปีความกว้างของปีกค่อนข้างเยอะนะฮะเลยทำให้ปีกเนี่ยมันเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดแล้วในตัวของ batman นะครับก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพแอคชั่นต่างๆแล้วก็ไปฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของ batman กันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว FIGURERISESTANDARD Batman Amplify ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากในลายของ FIGURERISESTANDARD นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลายใหม่อย่าง DC Superhero ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะหันมาสนใจตัวของ Figure Rise มากขึ้นรวมถึงตัวของ batman เนี่ยก็มีตีความที่ค่อนข้างจะดูเท่ดูใหม่ดูแปลกตาดีส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกผมชอบเวอร์ชันนี้นะฮะเนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับเวอร์ชันอื่นๆที่ผม ได้ผ่านตามมาซะเยอะเช่นเวอร์ชันของภาพยนตร์หรือเวอร์ชันเกมนะครับที่ผมพูดไว้ในคลิปผมเลยค่อนข้างจะชอบเวอร์ชันนี้เป็นพิเศษ แล้วก็ในส่วนของตัวโมเดลเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะดีเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสติกเกอร์นะฮะคือแบบประกอบเสร็จปุ๊บก็อยู่ในสภาพนี้ได้เลยนะฮะแถมตัวโมเดลเนี่ยเป็นสีพวกสีเทาด้วยเลยทำให้เวลาที่ประกอบเนี่ยหรือว่าเก็บพวกของเกรดเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างจะเนียนหน่อยนะครับอันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของเจ้าตัวนี้ ส่วนข้อเสียเนี่ยเอาตรงๆมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 จุดนะฮะก็คือ 1 ของแถมน้อยนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีปืนไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมาให้ของแถมค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ข้อ2เนี่ยอันนี้ผมเป็นเรื่องที่ผมแบบรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยคือเรื่องของมือ อันนี้จริงๆเนี่ยผมอยากให้ตัวลุงบันเนี่ยหน้าแถมมือแบบคลายหลวมมาด้วยแบบพวกของ Figure-rise ทั่วไปเนี่ยเขาจะมีมือคลายหลวมๆมาแต่ตัวเนี้ยมันมีแต่มือกำอย่างเดียวเลยผมรู้สึกไม่ค่อยชอบในจุดนี้นะฮะก็เลยหักไป1คะแนนนะครับสรุปแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่8เต็ม10นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยความจริงเนี่ยพอประกอบเนี่ยตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็เลยค่อนข้างจะชอบตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเจ้า batman ตัวนี้ผมให้คะแนนโดยรวมที่8เต็ม10คะแนนนะครับโอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ batman ตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะคุ้มนะฮะในเรื่องของสเกลตัว แล้วก็ในเรื่องของลูกเล่นต่างๆเนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะครับแต่ในเรื่องของของที่มากับเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะฮะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยผมก็แนะนำดีกว่าว่าลองหามาเล่นดูแล้วกัน ถ้าชอบก็ไปยาวๆกับตัวของลายนี้ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ลองเปลี่ยนนะครับไปลายอื่นดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยของมันน้อยจริงๆ ถ้าเทียบกับพวกของ Figure-rise ทั่วไปนะโอเค ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวในตัวของ batman นะฮะก็ถ้าใครรับชมวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ